สูตรการทำดินหมักเพื่อที่จะให้มีคุณสมบัติในการเพาะต้นกล้าใกล้เคียงกับพีทมอสนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่ดินลงไปก่อนใช้ 10 กิโลนะครับตัวนี้เป็นดินแห้งถ้าเกิดไม่มีนะครับแนะนำให้ใช้ดินบริเวณใต้โคนต้นไม้ดินที่เราไม่ใช้นะครับก็คือดินทรายและดินเหนียวนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ปุ๋ยหมักเข้าไป1กิโลกรัมนะครับใช้ปุ๋ยหมักได้ทุกชนิดไม่ว่าจะหมักจากเศษใบไม้หมักจากฟางข้าวหมักจากหญ้าแห้งพวกนี้เราสามารถใช้ได้หมดและในวันนี้เราใช้เป็นปุ๋ยหมักที่เราทำมาจากลำซึ่งตัวนี้จะให้น้ำหนักที่เบาแล้วก็สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีและที่สำคัญนะครับปุ๋ยหมักที่จะนำมาใช้นะครับจะต้องเป็นแล้วจะไม่มีความร้อนจากนั้นนะครับเราจะใส่มูลไส้เดือนลงไป1กิโลกรัมประโยชน์ของมูลไส้เดือนก็คือบำรุงดินเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะครับยังบำรุงพืชส่งเสริมการสร้างฮอร์โมนต่างๆให้กับพืชถือว่าเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับต้นกล้าที่เราจะเพาะจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำเพื่อให้ความชื้นให้เราค่อยๆเติมนะครับอย่าให้ชื้นจนเกินไปเติมเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบนะครับสาเหตุที่เราต้องหมักก่อนก็คือเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในปุ๋ยหมักอยู่ในมูลไส้เดือนเขาได้ทำงานเต็มที่ก่อนนำไปใช้งานจากนั้นให้เราตรวจสอบความชื้นให้พอเหมาะซึ่งวิธีการเช็คเราก็จะทำคล้ายๆกันกับปุ๋ยหมักนะครับก็คือเราต้องกำให้ติดกันอย่าให้มีน้ำไหลตามง่ามมือได้ที่แล้วเราก็จะนำไปใส่กระสอบซึ่งเป็นภาชนะหมักในวันนี้นะครับ นี่นะครับตัวอย่างดินหมักสำหรับเพาะต้นกล้าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราทำครบ1สัปดาห์แล้วซึ่งลักษณะของดินหมักจะมีความร่วนซุยมีความชื้นก็จะมีอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีปุ๋ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมาะสำหรับการเพาะต้นกล้าเป็นอย่างมากแล้วก็อุณหภูมิของดินหมักเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเร็วเพราะว่าปุ๋ยหมักที่เรามาผสมเนี่ยเขาจะเป็นปุ๋ยที่พร้อมใช้งานแล้วลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย